สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมผมแซมนะจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม แซมมาแนะนำรถที่จัดแคมเปญราคาพิเศษปลายปีหรือว่า Flash Sale นะครับผมคุณลูกค้าต้อง รับรถภายในปีนี้นะครับผม มีมาแนะนำสองคันนะครับ เป็น Accord ทั้งคู่เลยครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เริ่มจากสีดำคันนี้นะครับกทสองเก้าหนึ่งคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน นะครับเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมแจ้งราคาไปเลยครับผมราคาปลายปีนี้นะครับ คันนี้ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ส่วนเจ้าคันนี้ เป็น สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับไม่เทคนะครับผมเป็นตัวยังไม่ท็อปนะเลขไมล์คันนี้ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะครับผม ทั้งสองคันนี้คือเป็นราคาที่คุณลูกค้าต้อง รับรถหรือว่าตัดยอดภายในปีนี้นะครับผมเป็นราคานี้เลยนะ แล้วก็แซมก็จะเดินการล้างขัดเคลือบให้นะครับเป็นราคาที่ ขายตามนี้เลยนะจะได้เข้าใจตรงกันไม่เข้าใจผิดกันก่อนนะครับผมนี่ สวยทั้งคู่นะครับแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยทั้งสองคันทั้งสองคัน แกะฝามาทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็นฝาเดิมๆอยู่จากทางโรงงาน Honda นะแค่ฝาหน้าเท่านั้นนะครับฝากระโปรงหน้า สะเก็ดหินดีดหรือแม้บางทีเป็นขี้นกอะไรเงี้ยเขาก็จะ แกะฝาทำสีนะ แต่ว่าไม่ได้ชนถึงคานหรืออะไรนะครับแค่เป็นแกะฝามาทำสีเฉยๆนะมาดูคันแรกก่อน คันนี้เป็นตัวเทคนะครับท็อปสุดนะ ตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้ในส่วนของ เซ็นเซอร์หน้า หลังแปดจุดเลยนะครับผม รวมถึงกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับกล้องรอบคันเลย แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้ เนี่ยนี่ นี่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 เนี่ย สลูปนะครับเนี่ยสลูปเก๋ๆวิ่งขึ้นเหนือเนี่ยเย็นสบายนะครับผม มาดูห้องเครื่องก่อน สองพัน ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์นะ นี่ ฝาอย่างที่แซมบอกเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับแต่มีการ แกะ ฝามาเพื่อทำสีอย่างเดียวนะเห็นไหมครับหัวน็อตเนี่ยมันมีรอย ล้มของหัวแล้วรอยถลอกนะครับแซมก็บอกชัดเจนหมดนะครับผมแต่ว่า หน้าเดิมนะครับ กะโหลกเดิมเนี่ยกะโหลกเม็ดอาร์คอะไรอยู่เดิมๆอยู่เนี่ยนี่เดิมๆอยู่นะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยไม่มีการไขนะครับ แก้มเดิมๆยาแนวนี้เดิมๆนะครับ พุกยึดยังเดิมๆอยู่ครบ ทุกตัวนะครับ นี่ ดูเนี่ยหัวน็อตแก้มไหมเดิมอยู่ เนี่ยเช่นกันเนี่ยรอย mark ชัดเจนนะเนี่ย กระโหลกเดิม นี่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมมันมีการแกะมาแล้วนะครับ แซมตรงไปตรงมาครับโดนบอกเดิมโดนบอกโดนเดิมบอกเดิมแน่นอนนะครับ นี่ กล้องหน้าซ่อนอยู่ตรงโลโก้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หน้า สี่จุดข้างหลังอีกสี่เดี๋ยวพาไปดู อ่ะดูไฟไฟสวยนะไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบ นะครับ ตัดหมอกก็ แอล อี ดี นะครับเครื่องเงียบกริบนะครับผม นะดูก่อนนี่นะ สวยงามนะครับคันนี้สีดำนะครับผมอีกคันหนึ่งสีเทาดำนะ คันนี้ยางของเอ่อ Bridgestone นะครับผมยาง Bridgestone นี่ Bridgestone ชัดเจนนะครับซีรีส์ก็ สองสามห้าทับสี่สิบห้า นะครับผม ยางปี ยี่สิบสี่ นะครับสัปดาห์แรกของปีนี้เลยครับยางปียี่สิบสี่นะ ยางใหม่ๆนะครับ กระจกโตต้านะครับเดิมๆภาษีต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างพวกตัวท็อปเนี่ยก็จะได้ในส่วนของความปลอดภัยก็เตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติเตือนจุดบอดต่างๆครบครันเลยนะครับ ภายในตัวเทคเนี่ย เบาะหนังเขาเนี่ยจะเป็นเบาะสี เหมือนสีช็อกโกแลตนะครับเนี่ยสีช็อกโกแลตแผงข้างด้วยเนี่ยเป็นสีช็อกโกแลตนะซึ่งแตกต่างกับอีกคันหนึ่งนะอันนั้นเป็นสีครีม นะครับผมแล้วก็แผงข้างก็จะมีเนี่ยมีเป็นลายไม้ รวมถึงคอนโซลด้วยเนี่ย อาจจะเพิ่ม ความพรีเมียมหรือว่า luxury ภายในเนาะนะครับผม แอร์แบ็ก หกลูกนะครับหกตำแหน่งมีคู่หน้า สองลูก มีเบาะข้างเบาะคู่หน้าอีกสองแล้วก็ที่ม่าน ม่านก็คือเนี่ยเสา A จนยาวจนถึงเสา C อีกสองลูกนะครับผม นะ ตรวจสอบสำเนาเล่มดีกว่าปีหนึ่งเก้านะครับ ปีหนึ่งเก้าร้อยสี่สิบห้าแรงม้า สองพัน ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ ลองดูซอกประตูเนี่ยสวยงามอยู่นะครับ นี่ ซอกสวยๆอยู่ อันนี้จะเป็นเพจ ของทาง Accord คันนี้นะครับเลขตัวถังลงท้ายหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดห้าเก้าตรงกันไหม ลองดูซิ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แปด ห้าเก้า ตรงกันนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ หน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสมันก็จะบอกทั้งในเรื่องของระบบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระบบส่งกำลังต่างๆ นะครับรวมไปถึงการตั้งค่าหน้าจอต่างๆนะครับคันนี้มีในเรื่องของตัววัดแรงดันอ่าวัดเซ็นเซอร์ ที่ล้อด้วยนะครับ ที พี เอ็ม เอส นะครับก็คือคันไหนยางแบนเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับผม ดูด้านท้ายต่อ นี่นะ ด้านท้ายมันจะได้ในส่วนของตัว ระบบ ชาร์จ ตัวน่าจะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับอ่า ตัว ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็แอร์ตอนหลังด้วย นะครับ มาพร้อมกับที่ เท้าแขนวางแก้วได้สองตำแหน่งนะครับ นี่นะ มีม่านด้วยนะ มาม่านอยู่นี่ม่านนะครับผม เออลืมดึงเลย อ่ะลองดึงดูก่อนก็ได้อ่ะนี่เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ลองดึงด้านหน้าก่อน อ่ะนี่ชัดเจนนะครับผมสวย นะครับ นี่ด้านท้ายตัวตัวเทคเนี่ยจะได้ตัวสปอยเลอร์นะหรือว่า ducktail นี่เห็นไหมเล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ อีกคันนึงไม่มีนะไม่มีเห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่เซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับที่แซมบอกตัวท็อปสุดจะได้เซ็นเซอร์สี่จุดมาพร้อมกับ กล้อง มองด้านหลังนะครับ ท้ายสวยนะครับดูแก้ม เนี่ยดูเห็นไหมสวยงามเนี่ย ดูนะครับสวย นะครับเนี่ยมาร์คชัดเจน แล้วก็ดูยาแนวต่างๆตะเข็บสวยฝาเดิมๆนี่ตรงเลยนะครับเนี่ยฝาเดิมๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม มันสะท้อนอาจจะไม่ชัดเนาะแต่นี่เดิมๆนะ นี่เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆนะครับ ดูโครงสร้างภายในไม่เงานะครับ ไม่เงานะ เบาะหลังสามารถที่พับราบได้นะครับเราดึงเข้าหาตัวแบบนี้มามันก็จะพับละ นี่นะ นี่ เห็นไหมโครงสร้างได้นั้นไม่เงานะครับแล้วก็จะมียาแนวสีครีมนมแบบนี้คือมาตรฐานปกตินะครับ ไม่มีล้ออะไหล่นะครับแต่ว่ามี น้ำยาเติมปะยางฉุกเฉินฉุกเฉินให้นะครับผม แต่ว่าจะมันจะมีช่องใส่ล้ออะไหล่นะคุณลูกค้าก็ ไปเพิ่มเติมได้ทีหลังนี่โอ้โหมีแต่ใบไม้ใบไม้นิดนึงนะ นี่ยาแนวนะเห็นไหม เดิมๆเห็นไหมไม่เงานะไม่เงาต้องไม่เงานะครับห้ามเงาเด็ดขาด นะครับ มา เนี่ย เวลาพับเบาะก็ดันมันเลย นั่นเห็นไหมดันมาอ่าเนี่ยพับราบไป พับราบได้นะครับ มาดึงต่อ โอ้โหแน่นมากเลย โอ้ย อ่าดึงแล้วพอแล้วแค่นี้นี่นะครับชัดเจน เราเอานิ้วนิ้วลูบๆไปมันก็จะสะดุดนะครับมีม่าน นะม่าน นะครับ มา ซอกฝั่งคนขับสวยงามนะเห็นไหม mark จากโรงงานอยู่เลยสีแต้มๆเห็นไหมสีแต้มๆที่หัวน็อต เนี่ยสีแต้มที่หัวน็อตอยู่เลยนะครับชัดเจนนะ ดึง mark ต่อนี่ เนี่ยครับ mark จากโรงงานอยู่นะครับผม สวยงามนะ แผงข้างฝั่งคนขับนะครับก็มี Memory Seat ด้วยนะครับเราสามารถเซตตั้งค่านะครับเบาะคนขับ เบาะคนนั่งนะครับ พับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับทั้งหมด central lock กระจกอัตโนมัติคู่หน้านะครับผมเฉพาะคู่หน้านะครับอันนี้เป็นเปิดฝาท้ายนะครับผมตรงนี้นะ สวยเบาะคนนั่งก็ มีรอยยุบตามการใช้งานนะครับเบาะไฟฟ้านะ Push Start นี่ระบบเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ นี่น่าจะเป็นการยกเลิกเตือนกันชนด้านหน้านะครับอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยพอเรากด ต้องปิดประตูนะเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ trip A trip B ปรับความสว่างของหน้าจอนะครับผู้ใช้งานนะครับ มาลองดู อึ๊บ มา มามาตัวนี้นี่นะครับดูในส่วนของ เลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ประวัติเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะครั้งต่อไป ต้องเช็คแล้วนะครับแสนสามหมื่นสองพันนะครับต้องเช็คแล้ว นะครับผมถึงระยะแล้วของเนี่ยครับ Honda Honda Genius Engine Oil นะครับเนี่ยของ Toyota นะครับต้องเช็คแล้วตามมีประวัติเรียบร้อย ก่อนหน้านี้เช็คเมื่อวันที่ห้าเดือนหกปียี่สิบสี่นะครับเลขไมล์แสนสอง อันนี้เลขไมล์แสนสามสองแล้วถึงเวลาต้องเช็คแล้ว นะครับผม ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับผมไฟหน้าเป็นแบบออโต้เช่นกันนะออโต้นะครับมีไฟตัดหมอกหลัง อ่ะตัดตัดหมอกหลังไม่มีนะครับผม แล้วก็หน้าจอตัวนี้มันก็จะ สามารถที่จะปรับอะไรได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เรากดปุ๊บเลื่อนต่างๆเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม มี Navigator ให้ด้วยนะครับผมที่หน้าจอวิทยุนะ แล้วก็โหมด เราตอนนี้เป็นโหมดสปอร์ตอยู่สังเกตที่มุมเป็นสีแดงเนาะแต่ถ้าเราเป็นโหมด Eco อ่าเป็นสีเขียวแล้วก็จะประหยัดน้ำมันนะเนี่ยขึ้นเป็น Eco อ่านี่สปอร์ตโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยมันจะมีเตือนต่างๆเลยเนี่ย เอ ซี ซี ก็คือเตือนออกนอกเลนแล้วมันจะดึงกลับเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับ มีเตือนอ่าระบบเตือนกันชนด้านหน้าด้วย รวมไปถึงมีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะครับ เป็น Cruise Control ด้วย แต่ไม่น่าจะเป็น Adaptive นะครับเอ้ยน่าจะเป็น Adaptive นะแสดงว่าน่าเป็น Adaptive เนี่ยนี่มันปรับเนี่ยปรับระยะกะตามคันหน้าด้วย น่าจะเป็นตัว Stop and Go ด้วยนะครับเนี่ยนะครับต่างๆ เยอะมาก รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยด้วยนะครับผม นี่มา หน้าจอวิทยุตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดมุมมองกล้องได้นะครับ เรากดที่ก้านนี่ก้านก้านนี่นี่ปุ่มเนี้ยเป็นเลนวอตนะครับ ด้านซ้ายกดไปนี่นะครับเห็นไหมหรือเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นกล้องรอบคันกดนี่เห็นไหมเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยกดเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยกดที่นี่ที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยปรับมุมมองได้ หรือเราเข้า เกียร์ อาร์ ก็ได้มาเป็น เกียร์ อาร์ แล้วนะครับ กล้องหลังนะครับนี่ครับเส้นกะระยะก็จะหมุนตามวงเลี้ยวนะครับ นี่เห็นไหมหมุนตามวงเลี้ยวเลยนะครับ ตามนี้นะปึ๊บมีระบบนำทางด้วย Navigator นะครับนี่ตามนี้นะ back ก่อนแล้วก็ระบบ hybrid เนี่ยอันนี้ยังเป็นเอ่อน่าจะเป็นระบบ hybrid อยู่ครับทำงานอยู่นะครับ เงียบเชียวนะครับ ต่อมาคำนวณระยะทางนี่นะครับต่างๆนะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวทำให้ดูก่อนการตั้งค่านี่เนี่ยตั้งค่ารถยนต์เนี่ยนะครับเนี่ยการปรับเทียบ ที พี เอ็ม เอส คือแรงดันลมยางนะครับ ถ้าล้างยางไหนแบนเนี่ยมันก็จะปรับแจ้งเตือนนะครับผมมาต่อกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวซันรูฟนะครับ ตัวเทคจะได้ตัวซันรูฟนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบนี้นะสวยงามนะครับผมแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ กดไปเป็น Dual Dual Zone นะครับ แยกความเย็นซ้ายขวา น่าจะเป็นตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto นะ เสียบไปเลยเป็น Wireless Charge นะครับ กุญแจ สอง ดอกนะครับ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ เป็น อี วี Mode นะครับ อันนี้จะเป็นตัว เบรกมือไฟฟ้ากับ ออโต้โฮนะครับผมนี่เออแซมลืมบอกไปอันนี้ไม่ใช่เป็น push อ่าไม่ใช่เป็น paddle shift นะครับบวกลบซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นตัวหน่วงของมอเตอร์นะครับเวลาเรา ลงเขาต้องการความหน่วงเนี่ยเราก็กดไปมันก็จะเป็นหน่วงของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่เท้าแขนจะมีช่องเสียบ อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับช่องชาร์จโทรศัพท์อีกหนึ่งตำแหน่ง หุ้มหนังนะหุ้มหนังนะครับผม มาต่ออีกคันนึงอีกคันนึงจะไปเร็วนิดนึงนะครับจะได้ไม่นานเกินไปนะครับผม เป็นตัวไม่เทคนะครับเป็นตัวรองท็อป นะครับ ให้ดูเครื่องยนต์เท่ากันนะครับเครื่องยนต์หน้าเดิมเหมือนกันแต่ฝา แกะมาแล้วเหมือนกันนะอ่ามีการแกะฝามาแก้มอะไรต่างๆเดิมอยู่นะครับเนี่ย mark อยู่เห็นไหม เนี่ย mark จากโรงงานอยู่นะครับ พุกยึดครบเหมือนกันนะครับ mark จากโรงงานนะครับ เดิมๆเหมือนกันนะครับ อ่าแต่คันนี้ กล้องมีเฉพาะกล้องอ่ากล้องหลังกับตัว Lane Watch นะครับผมเซ็นเซอร์หน้าไม่มีนะเห็นไหม อ๋อมี Honda Sensing เหมือนกันพวกเตือนต่างๆนะครับเนี่ยกล้องหน้าไม่มีนะมาเดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ ยางขอบเท่ากันนะครับแต่ยางปียี่สิบเอ็ดคันนี้ยางใหม่กว่าไอ้ยางปียี่สิบสี่แต่ว่าสัปดาห์ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ใหม่กว่าแต่ปีเท่ากันนะครับเป็นของมิชลินนะอีกคันนั้นจะเป็นตัว Bridgestone นะ มา ต่อ มาดูภายในเลย ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันแต่ แต่ครับแต่สีต่างกันเลยอันนี้สีออกสีออกอ่า เทาๆครีมครีมนะครับดูแลยากนิดนึงนะครับแผงข้างก็ครีมเลย มีลายไม้เช่นกันนะครับลายไม้เช่นกัน นะครับ นี่ สังเกตนะครับคันนี้ มี cruise control เหมือนกันแต่คิดว่าไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็น Adaptive นะแล้วก็มี Honda Lane Watch เช่นกันนะครับกดไป นี่นะครับแต่ไม่มีแล้วเห็นไหมตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศา ระบบนำทางก็มีเหมือนกันนะครับ ปรับได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ มีเตือนในส่วนของตัวนี้ด้วยเหมือนกัน เตือนลมยางอัตโนมัติมีเช่นกัน นะครับผม มีเฉพาะกล้องถอยหลังกับกล้องซ้ายนะครับ Honda Lane Watch เนี่ยเข้ากล้องเข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหม นี่นะครับ แอร์เป็น Dual เหมือนกันนะครับ Wireless Charge เหมือนกัน นะครับรูปร่างไม่ต่างกันนะครับในส่วนนี้นะครับ กุญแจ รีโมทสองดอกเหมือนกันนะครับ ที่เท้าแขน มีช่องชาร์จเหมือนกันนะครับ นี่นะ แต่ไฟเขาไม่ใช่เป็น แอล อี ดี แล้วเห็นไหมครับ เป็นฮาโลเจนนะ แล้วก็ไม่มีตัว ซันรูฟนะครับผมสีออกก็สีออก เทาๆ นะครับผม ปี หนึ่งเก้า เหมือนกันครับ นี่ปี หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าอาคาเนแคปิตอลเหมือนเดิม เลขไมล์คันนี้ แปดหมื่น นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ คันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะ ดูซอกก่อน สวยเหมือนกันเลยนะครับ สวยเหมือนกันเลย นี่สติกเกอร์ลมยางจะบอกครับ เติม สามสอง คู่หลังคู่หน้า สามสอง เช่นกันนะครับ เบาะแถวสอง มีที่เท้าแขนเหมือนกันนะครับ เปิดที่วางแก้ว แอร์ตอนหลังเหมือนกันนะครับ มีม่านเหมือนกันนะครับ มา ต่อด้านท้าย ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะ แต่ว่ามีกล้อง กล้องหลังแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะ เปิดท้าย ท้ายเดิมๆสวยๆนะครับอ่าเห็นไหมท้ายเดิมๆสวยๆนะครับ โครงสร้างภายในไม่เงานะครับ นี่ น้ำยาปะยางนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ เหมือนกันสวยๆ จะมีช่องใส่ในส่วนของตัวล้ออะไหล่เช่นกันนะครับ สีครีมครีมนะ ย้ำตลอดทุกคลิป สีต้องครีมครีมนะครับ นะปิดก่อน มา ไปไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานจนเกินไป มาดู ต้องฟอกเบาะนิดนึงครับ เบาะยังเป็นรอยดำๆอยู่นะครับ นี่ ภายใน นะครับ แอร์แบ็กหกลูกเหมือนกันนะครับผมความปลอดภัยหกลูกเหมือนกันนะครับ แผ่นเพจสวยเนี่ยเหมือนกันนะครับ ซอก อะไรต่างๆสวยงามนะครับผม อลองดูแผ่นเพจอันนี้ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์สามเก้าแปด ตรงกันไหม หนึ่งศูนย์ศูนย์สามเก้าแปด ตรงกันนะครับผม มาก็ มีแกะฝาทั้งสองคันนะครับผมก็ขอคนที่รับได้และก็เข้าใจนะครับผม มาราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปี หนึ่งเก้า ปี สิบเก้า ทั้งคู่นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริด ทั้งคู่ แต่ว่าคันนี้ คันนี้จะเป็นตัว รองท็อปนะครับ ไฮบริดเฉยๆนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดเก้าเก้านะครับราคาสิ้นปีนี้นะครับเจ็ดเก้าเก้านะครับราคาสิ้นปีนี้ส่วนคันนี้สีดำเป็นตัว Hybrid Tech นะครับเลขไมล์แสนสามหมื่นสองพันนะครับ ราคาอยู่ แปดหกเก้าราคาสิ้นปีนี้เช่นกันนะครับผมขายตามนี้นะครับผมล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับขายตามนี้นะ สองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับผม ใครสนใจรับรถภายในปีนี้จัดราคาแคมเปญพิเศษไปเลยนะครับผม โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ เดินดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาให้ดู คันนี้สีเทา นะครับเนี่ยไม่มีสปอยเลอร์ที่บอกเห็นไหมไม่มีสปอยเลอร์ สีเทาดำนะ ส่วนอีกคันหนึ่งสีดำนะ มีสปอยเลอร์นะเห็นไหม ยางปียี่สิบสี่ทั้งคู่นะครับยางต้นปีกับยางกลางปีแต่ได้ยี่สิบสี่ทั้งคู่ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วทุกคนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ